สนับสนุนโดยมูลนิธิอิสลามเพื่อการศรัทธาและพัฒนาสังคมในอุปถัมภ์จุฬาราชมนตรี โรงแรมนูโวซิตี้ สอง สามเสนสอง ถนนสามเสน บางลำพู กรุงเทพมหานคร
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับเรียนรู้อิสลามสู่การพัฒนาสังคม โดยมูลนิธิอิสลามเพื่อการศรัทธาและพัฒนาสังคมในอุปถัมภ์ของจุฬาราชมนตรี และศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ พี่น้องครับความยุติธรรมเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อสังคม เราอยู่ด้วยกันในสังคมนะครับ เรามีผู้คน เรามีหลายความคิด เรามีหลายอุดมการณ์ เรามีหลายแนวทางที่เราเรียกว่าบรรทัดฐานทางสังคมนะครับ ฉะนั้นความเป็นบรรทัดฐานของสังคมนี่แหละ ทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้มีทั้งบทลงโทษ วันนี้มีทั้งสิ่งที่เป็นเรื่องของการชื่นชมยินดีนะครับ อิสลามมีคำตอบทุกครั้งนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องใดๆก็ตาม มักจะมีสิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับคุณธรรมอิสลามตลอดนะครับ แม้ว่าความยุติธรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับ ถูกกล่าวขานในวงการของการเมือง หรือในวงการของการใช้อำนาจ หรือในวงการของการบริหารจัดการองค์กรก็ตามนะครับ แต่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับว่าหลักเกณฑ์หรือบรรทัดฐานที่เราต้องการที่จะนำไปใช้ทุกครั้งเนี่ยก็คือหลักการหรือหลักเกณฑ์ตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับพี่น้องครับถ้าเรามาดูในนิยามของความยุติธรรมในอิสลามนะครับ น่าจะเป็นนิยามที่ตรงกันกับหลายๆคนนะครับ ที่ต้องการที่จะสื่อให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มนุษย์ควรปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเท่าเทียมกัน ทุกคนเนี่ยต้องการที่จะแสวงหาความเท่าเทียมกันเกิดขึ้นในการอยู่ด้วยกันนะครับ สังคมไม่อยากให้มีความลำเอียง สังคมเนี่ยไม่อยากให้ใครได้มากกว่ากัน อยากใช้ชีวิตแบบเท่าเทียมกัน และมักจะมีปัญหาในสังคมตลอด เราเนี่ยอยู่ในสังคมประชาธิปไตยแล้วเนี่ยที่จะต้องใช้เสียงข้างมากในการลงมติ แล้วก็เห็นพ้องต้องกัน กลายมาเป็นข้อกฎหมาย แล้วก็กลายมาเป็นบรรทัดฐานของประเทศชาติ และเราก็ได้สนองได้ใช้ชีวิตเหล่านั้น เพื่อความมุ่งหมายที่ตามที่กฎหมายนั้นต้องการที่จะให้เกิดความสงบสุขนั่นเองนะครับ แต่พอเรามาดูในเรื่องของความยุติธรรมในอิสลามเนี่ยความยุติธรรมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะมากำหนด ทางของสังคมนะครับ ความยุติธรรมเองในแต่ละสังคมนี้ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ สังคมหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าความยุติธรรมของเขาเขาสามารถที่จะผิดเพศก็ได้หรือเป็นการรักร่วมเพศเดียวกันก็ได้การสูบบุหรี่อาจจะเป็นเรื่องที่ชอบธรรมในประเทศเขาก็ได้หรือการประกอบสิ่งที่มันขัดกับหลักการของศาสนาอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับเขาก็ได้อย่างเช่นเรายกตัวอย่างในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรเหล่านี้นะครับในบางสังคมก็พยายามที่จะผลักดันให้ประเด็นของดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถที่จะใช้ได้กับทุกคนกับทุกฝ่ายเพื่อประโยชน์ร่วมกันในการทำธุรกิจใดๆก็ตามแต่ในเรื่องของอิสลามเองเนี่ยนะครับแม้ว่าสังคมกำหนดเช่นนั้นแม้ว่าสังคมเนี่ยเห็นพ้องต้องกันมีมติแล้วก็ตามนะครับแต่อิสลามก็ยังคงดำรงไว้ซึ่งหลักการศาสนาซึ่งเป็นที่พึ่งสำคัญในการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับฉะนั้นหลักการศาสนาเนี่ยก็ถือว่าการนำความยุติธรรมเนี่ยนะครับนำไปใช้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการที่จะทำให้สังคมอื่นนั้นไม่สามารถที่จะดำรงได้เพราะศาสนาเป็นความเชื่อศาสนาเนี่ยเป็นหลักธรรมคำสอนเป็นหลักการปฏิบัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละความเชื่อถือในแต่ละบุคคลที่ต้องการที่จะทำให้ศาสนานั้นมีอิทธิพลในการกำหนดวิถีชีวิตของตนเองนะครับพี่น้องครับความยุติธรรมในอิสลามเนี่ยถ้าเราจะเห็นภาพชัดเจนก็คือ อย่างมัสยิดหนึ่งเราก็จะมีอิหม่ามมัสยิดนะครับฉะนั้นในหะดีษนบีก็ได้มาระบุนะครับว่าอิหม่ามที่อาดิลนะครับอิหม่ามหรือคนที่เป็นผู้นำของศาสนาหรือผู้นำในมัสยิดนั้นเป็นผู้ที่ ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเกิดประโยชน์ในการบริหารจัดการสัปปุรุษของเขานะครับเมื่อใดที่เราเห็นอิหม่ามเนี่ยไม่ปฏิบัติตนหรือปฏิบัติตนไม่สอดคล้องกับหลักการศาสนาเขาเรียกว่าไปผิดในเรื่องของจรรยาบรรณของการเป็นอิหม่ามหรือผิดมารยาทในการเป็นอิหม่ามไปปฏิบัติในสิ่งที่มันผิดกับหลักการศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยสังคมเองจะเป็นคนที่พิพากษาเองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเพราะสิ่งที่เป็นความต้องการของพี่น้องทุกคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วถ้ากระทำผิดแล้วเนี่ยเราไม่เพียงแต่สังคมมีการประณามอย่างเดียวสังคมไม่เห็นพ้องอย่างเดียวแต่ด้วยความเชื่อหลักการศาสนาเองเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าก็จะลงโทษเขาด้วยนะครับนี่แหละที่เป็นความเชื่อถือของศาสนาอิสลามนะครับที่ต้องการที่จะคำนึงถึงว่าความยุติธรรมเนี่ยเป็น สิ่งที่มันเป็นระดับต้นๆในทุกของการใช้ชีวิตนะครับในระดับของครอบครัวนะครับในระดับของสามีภรรยาสามีก็มีความยุติธรรมต่อภรรยาภรรยาก็ให้ความเป็นธรรมต่อการใช้ชีวิตสามีที่เราเรียกว่าสิทธิของกันและกันนะครับในระดับของญาติพี่น้องก็เหมือนกันในฐานะที่เราเป็นพี่คนโตในฐานะที่เราเป็นพี่คนรองคนต่อไปก็ตามเราก็ยังคงใช้ชีวิตในความยุติธรรมเพื่อที่จะให้สังคมนี้เนี่ยนะครับเป็นสังคมที่เขาอยู่เนี่ยเป็นสังคมที่ไม่มีอะไรที่มาบั่นทอนความรู้สึกกันเพราะปัญหาของความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ เหนื่อยเป็นความรู้สึกที่เครียดความรู้สึกที่ถ้าไม่มีใครมาอุ้มชูเขามาบ่มเพาะเขามาทนุถนอมเขาเนี่ยเขาจะมีความโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นไม่แปลกเลยถ้าหากว่าในวงการของการผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมเนี่ยจะต้องมีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับที่เราเรียกว่าตำรวจต้องมีคนที่จะไปดูแลในเรื่องของความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นเพราะเขารู้ความรู้สึกของคนที่ มีความอธรรมเหล่านั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตให้เป็นปกติทั่วไปได้เพราะยิ่งอยู่ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นกับสังคมนั้นด้วยนะครับฉะนั้นเรียนรู้อิสลามวันนี้นะครับอยากให้พวกเรานั้นมีความยุติธรรมให้มั่นคงนะครับเพราะถือว่าเป็นหัวใจในการอยู่ในสังคมนี้ด้วยเพราะเป็นการดูแลใจกับใจในระหว่างที่เรานั้นอยู่กับสังคมนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าสังคมนั้นต้องการอะไรจากเราและเราก็ควรที่จะให้อะไรกับเขาด้วยนี่คือความยุติธรรมที่เรามีความปรารถนานะครับเรียนรู้อิสลามเพื่อการพัฒนาสังคมวันนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเรามีอีกหลายประเด็นด้วยกันนะครับที่จะนำเสนอให้พวกเราได้เข้าใจร่วมกันนะครับในฐานะที่เรานั้นเป็นประชาชนชาวไทยแม้ว่าจะเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามก็ตามแต่ศาสนาอิสลามสามารถที่จะอยู่ร่วมในสังคมนี้ด้วยความยุติธรรมอันดีต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ